สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ Pipat Wongwiwat นะครับ ก็วันนี้นะครับผมยังอยู่ในงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาตินะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็ได้เดินขึ้นมานะครับเยี่ยมชมในงานก็ได้เจอนะครับ กิจกรรมความรู้หลายๆจุดเลยนะครับ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องของการศึกษานะครับซึ่งผมได้มีโอกาสนะครับได้มาอยู่ที่บูธนะครับที่เป็นกลุ่มนะครับของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลนะครับทั้งเก้าแห่งแต่ว่าวันนี้เราจะมาดูนะครับโครงการที่น่าสนใจนะครับของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล ตะวันออกนะครับซึ่งก็มี มุมอยู่มุมหนึ่งนะครับที่เดินผ่านต้องเรียกว่าเตะตามากๆเลยแล้วก็เป็นเรื่องของการศึกษานะครับที่น่าสนใจแล้วก็เป็นการศึกษาที่ต้องเรียกว่า พร้อมเสิร์ฟนะครับถึง อุ้งมือของท่านเลยนะครับวันนี้ผมได้เรียนเชิญนะครับคุณสยุมพรบุญเกิดนะครับซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์นะครับแล้วก็สื่อสารองค์กรที่จะมาให้ข้อมูลแล้วเชื่อว่าผู้ที่ติดตามชมนะครับสามารถที่จะมาเชื่อมโยงนะครับผ่านออนไลน์แล้วก็ได้ใช้ประโยชน์นะครับจากหน่วยวิชานะครับซึ่งได้มีมากมายนะครับ วันนี้ก็ เรามาเริ่มพูดคุยนะครับ กับคุณสยุมพรนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับก็ อยากจะให้เป็นผู้ที่จะนำเล่าเลยเพราะว่า คงจะได้เห็นภาพรวมนะครับว่าทาง
ค่ะ
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีนะครับราชมงคลตะวันออกนะครับ ที่ทำอยู่นะครับเป็นหน่วยงานสถาบันนวัตกรรมการศึกษาและการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะครับชอบคำนี้มากเลย
ค่ะ
Lifelong Learning นะครับท่านผู้ชมครับผมก็พูดอยู่บ่อยๆว่า เรื่องของ Triple L นะครับการเรียนรู้ จนลมหายใจสุดท้ายนะครับเรื่องของ Project Based Learning ซึ่งเรามาดูว่าเดี๋ยวนี้มันอยู่ในระบบออนไลน์นะครับของเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกนะครับก็อยากจะให้คุณสยุมพรนะครับเล่าให้เห็นภาพรวมในเบื้องต้นก่อนครับ
ค่ะ เบื้องต้นเลยตัวของสถาบันนวัตกรรมการศึกษาและการเรียนรู้ตลอดชีวิตเนี่ย based on มาจากวิสัยทัศน์ของท่านอธิการบดีค่ะ ท่านรองศาสตราจารย์ดรฤกษ์ชัยภูประทีปสิริ
ครับ
ท่านค่อนข้างใส่ใจแล้วก็มองเห็นในความสำคัญของคำว่า lifelong learning หรือว่าเรียนรู้ตลอดชีวิต
เอาเรียนรู้จนลมหายใจสุดท้ายดีไหมเก๋ไหม
ใช่ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วว่าการเรียนรู้แบบนี้มันเป็นประโยชน์กับทุกช่วงวัยเลย
ใช่ครับ
ทางอธิการก็เลยมอบหมายให้ทางท่านผู้อำนวยการนะคะ คือท่านอาจารย์วิรัตการรัตนธีรวงศ์ท่านผอที่ดูแลส่วนของ Lifelong Learning ของเราตอนนี้
ครับ
ท่านอาจารย์ก็ปัจจุบันก็ดำรงตำแหน่งรองอธิการบดีด้วย ท่านก็มองว่าขับเคลื่อนอย่างไรให้ไวที่สุดดีที่สุดแล้วก็ตอบโจทย์ที่สุด ในโจทย์ที่ว่าเราจะขับเคลื่อนทุกคนทั้งในมหาวิทยาลัยแล้วก็นอกมหาวิทยาลัยให้เรียนรู้ได้จนลมหายใจสุดท้าย
โอ้น่าสนใจมากเลยครับเพราะว่าจริงๆแล้วการศึกษาเนี่ยมันไม่ได้จำกัดอยู่ในโรงเรียนนะครับที่เขาบอกว่า
ค่ะ
การศึกษาไม่ได้จำกัดอยู่ที่ four wall classroom
ค่ะ
ไม่ได้จำกัดอยู่นะครับในห้องสี่เหลี่ยม การศึกษานั้นมีอยู่อยู่ที่ว่าใจเราจะเปิดกว้างไหมยังเป็นคนที่ยังใฝ่นะต้องเน้นคำว่าใฝ่รู้นะครับ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ที่จะเรียนรู้ตลอดชีวิตไหม เมื่อกี้ที่คุณสยมพรพูดนะครับมี key message อยู่อันหนึ่งคือว่าบริการนะครับที่จัดทำโครงการนี้เนี่ยสำหรับคนทุกช่วงทุกวัยนั่นก็หมายความว่า อายุไม่ได้เป็นอุปสรรคนะครับ เราจะต้องเรียนรู้ในโลกที่เป็นพลวัตนะครับที่จะเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
ค่ะ
ถ้าเราตามไม่ทันนะครับ
ค่ะ
เราก็จะโดนทิ้งไว้ข้างหลังเพราะฉะนั้นเราจะต้องเป็น
ค่ะ
proactive learner อยู่ตลอดเวลานะครับ ทีนี้มาดู เดินเข้ามาปั๊บเนี่ยเราจะสะดุดนะครับตาเอ๊ะนี่มันเป็น อะไรกันนะครับ มี แยกหัวข้อนะครับ เป็นลักษณะเป็นเป็นโมดูลเนาะ
เป็นโมดูลค่ะ
ตรงนี้อยากจะให้ให้ ความหมายนิดนึงว่ามันคือกิจกรรมหรือเป็นโครงการอะไรครับเนี่ย
ค่ะ โจทย์ของอวปีนี้ค่ะ ให้ความสำคัญกับนวัตกรรมการศึกษา ก็เลยตรงกับสิ่งที่ทาง Lifelong Learning ของเราทำอยู่แล้วว่า ในกลุ่มเก้าราชมงคลเนี่ยจะมีความสามารถในการเป็นให้วิชาความรู้เยอะแยะมากมายเลยหลายสาขา แต่ทางราชมงคลตะวันออกเองอะค่ะ โดย สาม แอล หรือว่า Lifelong Learning ของเราอะก็ได้ทำแล้วก็พยายามผลักดันเรื่องของนโยบายของผู้บริหารให้ออกมาเป็นอุปกรณ์เครื่องมือหรือแม้แต่บุคลากรที่สามารถเสิร์ฟ การเรียนรู้ตลอดชีวิตให้ให้ได้ในทุกๆวิธี เพราะฉะนั้นอาจารย์และผู้บริหารรวมถึงตัวของบุคลากรในสถาบันเราเองก็เลยมองว่าสิ่งที่จะสามารถขับเคลื่อนได้ไวที่สุดตอนนี้ ก็คือการใช้โลกออนไลน์ให้เป็นประโยชน์ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันมีหลากหลายมากมายเลย เพียงแต่เราเราตีโจทย์ให้แตกไปกว่านั้นคือ ถ้าจะเป็นการเรียนรู้ออนไลน์แบบ Lifelong Learning ต้องสะดวกเร็วง่ายที่สำคัญคือต้องฟรีค่ะ
ตรงนี้ชอบมากนะครับ เมื่อกี้สะดุดสะดุด หูเลยว่าฟรีคำว่าฟรีนั้นกำลังจะบอกอะไรครับ บอกเรื่องของโอกาส การเข้าถึง
ค่ะ
นี่เป็นบทบาทนะครับของทางมหาวิทยาลัยที่ผมเคย มีความฝันเนาะแล้ววันนี้เนี่ยต้องบอกว่าชื่นใจจริงๆที่จะมาได้เห็นว่าได้เป็นรูปธรรมจับต้องได้ เพราะว่าสมัยเดิมนะครับ มหาวิทยาลัยเนี่ยเรามีบทบาทก็คือหนึ่งก็เป็น educator เฉยๆ
ค่ะ
ก็คือเป็นผู้สอน
ค่ะ
แล้วก็มีบทบาทที่จะเป็นคนที่จะให้คำปรึกษานะครับ
อือฮึ
ลักษณะเป็น consultancy ให้สังคม
ค่ะ
ซึ่งมหาลัยตอนนี้ต้องเรียกว่าโดน disrupt ด้วยเทคโนโลยีที่สามารถเสิร์ฟความรู้ถึงบ้านได้เพราะฉะนั้นบทบาทของอาจารย์มหาวิทยาลัยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หรือเจ้าหน้าที่ในมหาลัยเนี่ยจะต้องมีเพิ่มอีก สาม บทบาท ซึ่งเราจะได้เห็นนะครับว่าจากสิ่งที่คุณสยมพรจะเล่าให้ฟังเนี่ยนะครับว่า หนึ่ง มันต้องมีเพิ่มบทบาทของการที่เป็น innovator
ค่ะ
นะครับเป็นคนที่คิดอะไรนะครับเป็นนวัตกร และที่สำคัญนั้นถ้าคิดอยู่นะครับ อยู่บนหอคอยงาช้างนะครับมันก็มีประโยชน์งั้น
ค่ะ
อีกบทบาทคือต้องเป็น connector
ค่ะ
เป็นคนที่จะเชื่อมโยงนะครับทั้งสังคมนะครับในทุกกลุ่มนะครับก็เป็น connector และสุดท้ายแล้วสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนั้นก็คือการที่อาจารย์มหาลัยนั้นจะเป็น agent of change
ใช่
เป็นคนที่จะเปลี่ยนโลกใบนี้ได้ซึ่งก็ต้องได้รับความร่วมมือนะครับจากทุกภาคส่วนในสังคมที่จะต้องเข้าใจนะครับในสิ่งที่มหาลัยกำลังทำอยู่ซึ่งเป็นสิ่งที่คุณสยุมพรนะครับก็จะเล่าให้เราฟังนะครับว่าเกี่ยวกับโครงการนะครับที่เป็นแพลตฟอร์มนะครับที่เป็น
ค่ะ
ใช้คำว่าเป็น ทรี แอล
ค่ะ
Learning นั้นเป็นยังไงบ้างครับ
จริงๆแล้วตัวของ ทรี แอล หรือว่า สาม แอล Learning เนี่ยมันก็ตอบโจทย์ในส่วนของการใช้โลกออนไลน์แล้วก็ใช้ออนไลน์เนี่ยแหละเข้ามาสู่การเชื่อมโยงความรู้ไปสู่คนที่ต้องการพัฒนาตัวเองทีนี้พอพอเราบอกว่าเงื่อนไขคือต้องฟรีปุ๊บเนี่ยทางมหาวิทยาลัยก็เลยมองว่าหลักสูตรหรือหัวข้อรายวิชาที่จะเอามาแชร์ผ่านแพลตฟอร์มนี้ต้องเป็นอะไรที่สามารถนำไป รู้เข้าใจแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้ เราก็เลยต่อยอดจากการทำโครงการ Entrepreneurship Education ที่ได้รับงบประมาณจากอวในปีต้นปีงบประมาณที่แล้วมา รายวิชา ยี่สิบสาม รายวิชาที่อยู่ในแพลตฟอร์มนี้ที่เป็นจุดเริ่มต้นเนี่ยคือรายวิชาที่มีอาจารย์ผู้สอนจากทุกคณะและสังกัดของราชมงคลตะวันออก
ก็มาร่วมมือกัน
มาร่วมมือกันบูรณาการความรู้ที่เชี่ยวชาญค่ะจัดทำหนึ่งวิชาที่เชื่อมโยงและเอาไปใช้งานกับการเป็นผู้ประกอบการเบื้องต้นได้ คำว่าผู้ประกอบการเบื้องต้นได้หมายถึงว่าสามารถเอาวิชาความรู้ไป create สิ่งที่ตัวเองสนใจแล้วกลายเป็นอาชีพหรือกลายเป็นทรัพย์สินที่จับต้องได้จากความรู้สู่อาชีพต่างๆก็เลยกลายเป็น ยี่สิบสาม รายวิชาที่ถ่ายทอดโดยอาจารย์ทั้ง สิบสาม คณะหน่วยงานทั้ง สี่ วิทยาเขตของเรา แต่ละรายวิชาจะมุ่งเน้นให้ผู้เรียนค่ะได้เรียนรู้ด้วยตัวเอง การสมัครแพลตฟอร์มนี้ก็จะง่ายด้วยการใช้แค่อีเมลนะคะแล้วก็ตัวเบอร์โทรศัพท์รวมถึงข้อมูลผู้ใช้งาน
อืม
ซึ่งตรงนี้มันไม่ได้ยากสำหรับที่จะต้องไปโหลดแอปพลิเคชันขึ้นมาเพราะเรียนรู้ผ่านแพลตฟอร์มได้เลย สอง เมื่อสมัครเข้าไปแล้วคุณจะเป็นสมาชิกตลอดชีวิต ไม่มีค่าใช้จ่ายตั้งแต่เริ่มสมัคร
อืม
เข้าไปแล้วสามารถเลือกรายวิชาที่สนใจได้เองด้วยตัวเองและเรียนได้
หมายถึงว่ามีให้เลือกอยู่ ยี่สิบสาม โมดูลนะครับ
ค่ะในเบื้องต้นที่เราเริ่มมาประมาณหนึ่งปีเราเริ่มต้นที่ ยี่สิบสาม โมดูลแต่ก็จะมีโมดูลที่เป็นโมดูลเฉพาะเช่นการคัดตัดทุเรียนที่เป็นรายวิชาที่หรือชุดวิชาที่อาจารย์เขาสอนให้กับผู้ประกอบการที่เป็นโรงทุเรียนนะคะที่จะต้องมีใบ certificate เพื่อรับรองคุณภาพตามที่กรมอุตสาหกรรมเกษตรกำหนด
อืม
ซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นโมดูลที่ เริ่มต้นจากไม่มีค่าใช้จ่าย อาจจะต้องขยับเป็นมีค่าใช้จ่ายเนื่องจากว่า certificate ตัวนี้ต้องรับรองคุณภาพ หรืออาจจะเป็นเรื่องของการพัฒนาบุคลิกภาพ เนื่องจากว่าเราเองก็ได้ทำรายวิชาที่เป็น สอง ปี แล้วก็ sandbox เกี่ยวกับเรื่องของการจัดการธุรกิจการบินนานาชาติ หรือว่าผลิตแอร์โฮสเตสให้กับประเทศด้วย อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ซึ่งนั่นหมายความว่า ยี่สิบสาม รายวิชานี้ที่ฟรีเราให้เรียนเองเนี่ยถ้าสนใจอันไหนวิชาไหนเรียนได้เอง บริหารจัดการเวลาได้เอง และถ้าเรียนครบจบตามชั่วโมงของรายวิชา ก็สามารถที่จะรับประกาศนียบัตร เพื่อที่จะเป็นการ concern ว่าโอเคเราได้รับความรู้
อืม
และในระหว่างที่เรียนนะคะก็จะมีแบบทดสอบ มีรูปแบบการเรียนผ่านวิดีโอ ผ่านคลิป ผ่านเอกสารตำรา หรือแม้แต่การถ่ายทอดผ่านการซูม หรือแม้แต่การถ่ายทอดโดยการ reaction กับอาจารย์ผู้สอนได้ตลอดเวลา
อืม
แปลว่าผู้เรียนในแพลตฟอร์มนี้ นอกจากเลือกเรียนเองแล้ว บริหารเวลาได้เอง เรียนเรียนไปอยากไปเรียนวิชาอื่น ก็สามารถกลับมาเรียนได้อีก เป็นการสะสมชั่วโมงในการเรียนรู้
อืม
ที่อิสระ แล้วก็สามารถจะบริหารจัดการองค์ความรู้ได้
ครับ
ค่ะ ซึ่งนั่นหมายความว่าในช่วงโอกาสที่เราได้ให้แพลตฟอร์มนี้ ให้กับผู้เรียนได้เลือก ถ้าใครที่สนใจใฝ่รู้ ในระดับของนักเรียนมปลาย ก็จะสามารถเก็บ certificate เพื่อเป็นแต้มสะสมในการไปสมัครเป็น
เป็น portfolio
portfolio ในช่วงที่อยากจะเรียนต่อระดับปริญญาตรีก็ได้ หรือน้องๆที่ต่ำกว่ามปลายเขาก็จะได้เรียนรู้เหมือนการจำลองโมเดลอะค่ะว่าอยากเรียนสัตวแพทย์ในกลุ่มวิชาผู้ดูแลสัตว์ อยากเรียนเรื่อง เอ ไอ สนใจเรื่องคอม อยากเรียนเรื่องสตาร์ทอัพเป็นนักธุรกิจสถานประกอบการเบื้องต้น ฉัน มีตัวตนแบบนั้น ฉันเรียนได้ไหม ก็จะเห็นตัวเองแล้วก็สามารถมองภาพตัวเองที่จะเรียนต่อปตรีได้
อืม
ส่วนอีกกลุ่มระดับหนึ่งที่เป็นโจทย์ของ Lifelong Learning คือทุกช่วงวัย คนที่อยู่ในช่วงงานที่ยังรอการทำงานอยู่ ตัดสินใจเรื่องการทำงานอยากมีธุรกิจส่วนตัว พอมาเรียนแล้วเขาจะได้ความรู้พื้นฐานเช่น วิชาเรียนแล้วรวย อาจารย์บัญชีมาสอนเรื่องบัญชีเบื้องต้น เรื่องของการคิดภาษี เรื่องของการทำบัญชีในการบริหารจัดการธุรกิจ ก็จะได้ต้นทางความรู้ว่าจะเป็นผู้ประกอบการต้องรู้อะไรบ้าง สุดท้ายในกลุ่มที่เราคาดหวังว่าแพลตฟอร์มนี้จะเป็นประโยชน์มากๆ คือกลุ่มช่วงวัยที่เป็น Baby Boom แล้วก็ช่วงวัยผู้ที่มีอายุ มากที่มีเวลามากเป็นทุนทรัพย์ของแต่ละท่านอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเวลาของแต่ละคนที่เกินช่วงวัยทำงานมาแล้วอะค่ะ เขาก็จะมีช่วงเวลาบริหารจัดการคลังสมอง เดี๋ยวนี้โลกมันเยอะมาก ยิ่งสูงวัย ยิ่งสูงประสบการณ์ ถ้ามาเติมเต็มรายวิชาที่เรา open ให้ ความเหงามันจะหายไปค่ะ แล้วเงื่อนไขว่า อายุเป็นเงื่อนไขของการเรียนรู้มันก็จะหมดไปด้วย ลูกเรียนได้หลานเรียนได้ พ่อแม่ผู้ปกครองเรียนได้ ปู่ย่าตายายเรียนได้ สุดท้ายความเป็นเรียนรู้แบบสังคมครอบครัวก็จะเกิด อันนี้คือเป้าของเราค่ะ
เจอ baby boom สะดุ้งเลยครับผม <laughs> โดนเป็นกลุ่มเป้าหมายกลุ่มแรกเลย เพราะว่าจะเป็นกลุ่มที่ ทางมหาลัยดูว่าเป็นกลุ่มพวกขี้เหงา <laughs> ขี้เหงา
ค่ะ
ครับก็ baby boom นะครับนี่ baby boom เลยนะครับ ก็น่าสนใจมากๆ แล้วก็ผมมองนะครับว่า สิ่งที่เราเคยพูดกันเสมอนะครับ ว่าเราเป็นเด็กต่างจังหวัดนะครับ เราอยู่ในที่ที่เราเข้าถึงโรงเรียน ประจำจังหวัดไม่ได้มาเรียนกรุงเทพนะทุกอย่างโลกใบนี้นะครับ เราเรียกว่ามันเป็น one village เป็นหมู่บ้านเดียว แล้วก็มันไม่ใช่เฉพาะความรู้นะครับที่เป็นแพลตฟอร์มแบบนี้นะครับที่อยู่ในเมืองไทยเท่านั้นนะครับ เราสามารถที่จะเชื่อมโยงโลกทั้งใบเนี่ยนะครับ ทุกคนเนี่ยอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันจริงๆเพราะฉะนั้นเรื่องของการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมวิธีคิดต่างๆ ที่เน้นกันนักหนาว่า อยากจะให้คนเราเนี่ยมี critical thinking นะครับ มันจะ critical thinking ได้ยังไง ถ้าเราเรียนรู้อยู่มุมเดียว
ค่ะ
ถ้าเรามองในหลาย perspective ผ่าน cross cultural communication เนี่ยมันทำให้คนเราเอ๊ะ
ค่ะ
และตั้งคำถามเป็นเพราะฉะนั้นสหวิทยาการเนี่ยมันที่เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้จบมาสาขาเดียวเนี่ยมันทำงานจนเกษียณไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นจะทำอย่างไรเราก็ต้องเรียนรู้มันไปตลอดชีวิต
ค่ะ ค่ะ
อาจจะไม่จำเป็นต้องมีห้องเรียนไม่ต้องมีอะไรก็ตามที่มันเป็นใบรับรอง แต่ความรู้นั้นเราสามารถที่จะหาได้นะครับ
ค่ะ
จากสิ่งที่มหาลัยนั้นได้ จัดสรรนะครับให้เข้าถึงและที่สำคัญฟรีนะครับ ก็อยากจะให้ คุณสยุมพรนะครับได้เล่าขั้นตอนอีกนิดนึงว่าจะมาสมัครเนี่ยนะครับ สมัครอย่างไร
ค่ะ ถ้าสมัครง่ายที่สุดตอนนี้คือทุกคนที่มีอีเมลอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถใช้อีเมลในการสมัครสมาชิกได้เลยด้วยตนเอง กรอกข้อมูลชื่อที่อยู่ผู้ใช้งาน รวมถึงเบอร์โทรศัพท์ในการติดต่อ เพื่อหลังจากที่เรียนจบแล้ว อีเมลตัวนี้ก็จะเป็นตัวรับประกาศนียบัตรในแต่ละชุดวิชาที่แต่ละท่านได้เรียนจบครบตามหลักสูตร กรอกด้วยสมัครด้วยตนเองผ่าน Google ผ่านผ่าน คิว อาร์ Code ที่ทางหน่วยงานของเราอะค่ะจะมีตัวโปสเตอร์ให้ใช่ค่ะเดี๋ยวสมัครพอสแกนปุ๊บมันจะให้ขึ้นไปที่หน้าสมัครสมาชิก
เดี๋ยวเราจะขึ้นไว้หน้าจอให้นะครับ
กดสมัครสมาชิกฟรี กรอกอีเมล กรอกข้อมูลส่วนตัว เท่านั้นเองค่ะ ก็สามารถเป็นสมาชิกของเราได้แล้ว
ครับก็เดี๋ยวแค่สแกน คิว อาร์ Code แล้วเข้าไปตามระบบนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนิดนึงครับนี่เมื่อกี้ที่น่าสนใจก็ต้องเรียกว่า in trend มากนะครับ ในเรื่องของทักษะการใช้งานนะครับ ปัญญาประดิษฐ์นะครับ อันนี้ก็ ชั่วโมงเรียนก็สิบห้าชั่วโมงเหมือนกันนะครับสิบห้าชั่วโมง
สิบห้าชั่วโมงค่ะ
แล้วก็เนี่ยตรงนี้ผมก็สนใจเรื่องของสตาร์ทอัพนะครับสตาร์ทอัพนี่พูดกันเยอะมากๆเลย แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ keyword ข้างหลังนะครับ เรื่องของ sustainability นะครับสตาร์ทอัพส่วนมาก เหมือนกับถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยก็เรียก เอส เอ็ม อี เนาะ
ค่ะ
ซึ่งเราก็เห็นว่า เอส เอ็ม อี เยอะมากเลย แต่ที่รอดจริงๆเนี่ยยาก เพราะว่ามันไม่ใช่เป็นแค่เเราอยู่ในโลกใบนี้ เราต้องทำการเชื่อมโยงต้องเข้าใจอีกหลายสหวิชาเพราะฉะนั้น
ค่ะ
เอส เอ็ม อี ก็ต้องเป็นคนที่พัฒนา
ค่ะ
มีเป็น proactive ที่จะเรียนรู้ เพราะฉะนั้นการที่เป็นสตาร์ทอัพแล้วเนี่ยครับเริ่มมีประกายขึ้นมาแต่สุดท้ายแล้วก็ดับมอดไป ก็คือเรื่องของความยั่งยืน
ค่ะ
ตรงนี้จะเป็นสิ่งที่เป็นกลยุทธ์นะครับเขาใช้ว่าเป็น strategy สู่ความสำเร็จนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ที่พูดนะครับคุณยุมรเรื่องของ entrepreneur นะครับ
ค่ะ
University เนี่ยเป็นเป็นเทรนด์เลยตอนนี้นะครับ ซึ่งก็ดีใจนะครับที่ทางราชมงคลนะครับได้เข้ามา tag team กัน แล้วก็ได้ทำโครงการนี้นะครับผ่าน สถาบันนวัตกรรมการศึกษานะครับ และการเรียนรู้ตลอดชีวิตเนี่ยตรงนี้ก็เลยทำให้ผมคิดว่าเออต้องแวะนะครับบูธนี้เพื่อที่จะ เผยแพร่นะครับให้กว้างขึ้นสำหรับท่านที่อาจจะไม่มีโอกาสได้มานะครับ
ค่ะ
แล้วก็คิดว่าจะเป็นสิ่งที่ช่วยนะครับให้ประเทศเราเนี่ยนะครับจะสามารถแข่งขันในโลกของการศึกษาที่ต้องเรียกว่า ช่วงนี้เรื่องรุนแรงมากแข่งขันกันนะครับ
ค่ะ
แต่ละประเทศเนี่ยเติบโตเนี่ยถ้าการศึกษาเนี่ยของประชากรเราสู้เขาไม่ได้เนี่ยนะครับ เราก็จะเป็นแต่ user เป็นผู้ใช้แต่ไม่เป็นคนที่ ผลิตหรือว่าสามารถที่จะเป็นผู้สร้างขึ้นมาได้ จะเป็นผู้ที่ เป็นผู้ซื้อตลอดเวลา
ค่ะ
แต่งานนี้ถ้าเรามาแล้วก็มีความหวังนะครับ แล้วก็ผมคิดว่านะครับ
ค่ะ
อยากจะบอกว่าคำว่าฟรีนะครับ ส่วนมากเนี่ย คุณสยามพรครับพอฟรีแล้วเนี่ยมักมี mindset บอกฟรีแล้วไม่ดี
อืม
ของถูกไม่ดี
ค่ะ
ต้องเสียตังค์
ค่ะ
แต่ผมเชื่อเลยนะครับว่าด้วยมาตรฐานและชื่อเสียงของราชมงคลนะครับ มีความตั้งใจบุคลากรที่มีคุณภาพต่างๆเนี่ย ซึ่งผมคิดว่าอยากจะให้เข้าใจว่าคำว่าฟรีในที่นี้มันไม่ได้ฟรีจริงๆในโลกใบนี้ มันเราก็ต้องบอกว่าเราเป็นหนี้แผ่นดินนะครับ
ค่ะ
ทั้งหมดนี้คือภาษีของประชาชน เป็นงบประมาณของอว
ค่ะ ค่ะ
เป็น แม้กระทั่งบุคลากรเองนะครับ เราก็ได้ต้องเรียกเป็นหนี้บุญคุณแผ่นดิน เพราะฉะนั้นทุกวันไอโครงการวันนี้จะทำให้เราได้ตอบแทนแผ่นดิน
ค่ะ
แล้วฟรีตรงนี้นะครับ เมื่อท่านได้มาสมัครแล้วเนี่ยอยากจะให้ท่านตั้งใจเต็มที่ เพราะว่าโอกาสที่มาถึงแล้วเนี่ย เราก็ควรจะคว้ามันสำหรับคนที่เขาไม่มีโอกาสไม่มีโอกาสได้มารับรู้เหมือนที่ท่านได้รับฟังอยู่วันนี้ เขาน่าเสียดายทั้งที่อาจมีความตั้งใจงั้น
ค่ะ
ก็ต้องเป็นคนที่มุ่งมั่นมี passion นะครับ
ค่ะ
ท้ายที่สุดนี้นะครับ ก็อยากจะให้คุณยุมพรเนี่ยครับพูดอะไรสักเล็กน้อยนะครับกับท่านผู้ชม
จริงๆแล้วทางสถาบันนวัตกรรมการศึกษาและการเรียนรู้ตลอดชีวิตโดยมทรตะวันออกเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เป็นหน่วยแรกที่ตั้งใจแล้วก็อยากให้การเรียนรู้ตลอดชีวิตมันเป็นแหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิตจริงๆในประเทศของเรา เชื่อว่าหลายๆสถาบันแล้วก็หลายๆคนรวมถึง รายการนี้เองแล้วก็บุคลากรที่มาสัมภาษณ์หนูหนูรู้สึกว่านอกจากคำว่าฟรีมันมันดูมันถูกถูกกำหนดคุณค่าด้วยด้วยมูลค่าทางทางทางเงินมากกว่า แต่มีคำถามหนึ่งที่ ท่านที่มาเยี่ยมบูธถามว่าแล้วมหาลัยได้อะไร ค่ะหนูหนูตอบได้เลยว่าอาจารย์เนี่ยนอกจากได้ตอบแทนบุญคุณ ประเทศแล้ว สิ่งที่อาจารย์ได้คือวัดคุณค่าของความเป็นอาจารย์ ผู้เรียนเนี่ยวัดคุณภาพการเรียนรู้ของตัวเองว่ามันไม่มีวันสิ้นสุด วัดตัวเองว่าต่อให้อายุเท่าไหร่ ต่อให้เวลามันผ่านไปแค่ไหน ถ้าจะเป็นเวลาหรือใช้เวลาได้ดีกว่าคนอื่น เท่ากับคุณก็ได้กำไรแล้ว สุดท้ายจริงๆไม่มีอะไร เขาเรียกว่าสมราคา ไม่มีอะไรได้กำไรหรือขาดทุน มันอยู่ที่ตัวเราว่าเราพัฒนาตัวเองได้แค่ไหน
ครับ
ทุกอย่างมีเสิร์ฟให้หมด เพราะงั้นเรายินดีที่จะเป็นส่วนหนึ่งดีกว่าค่ะว่าขับเคลื่อน Lifelong Learning ให้เกิด แล้วอยากจะให้ทุกคนนะคะเชื่อมั่นในตัวเองว่าต้นทุนชีวิตอ่ะมีเท่ากัน เวลามีเท่ากัน โอกาสต่างหากที่ไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นถ้ามันมีแล้วมีโอกาสมีเวลาแล้วก็อยากให้พัฒนาตัวเอง แล้วคำว่า Lifelong Learning มันจะเป็นคำที่ติดปาก แล้วก็ใช้ชีวิตได้ รวมถึงเรียนด้วยมีความสุขด้วยคุณภาพชีวิตทุกคนก็จะได้ดีขึ้น เพราะว่าการศึกษาค่ะ
ครับขอบคุณมากเลยครับ แล้วก็ สำหรับตัวเองนะครับขออนุญาตที่จะฝากนะครับการสนทนาครั้งนี้ไปให้ผู้บริหารด้วยนะครับ ก็อยากจะเสนอความคิดเห็นในฐานะที่เป็นหนึ่ง stakeholder นะครับ
ค่ะ
อยากจะให้เพิ่มอีกสักโมดูลนะครับ เป็นโมดูลเรื่องของภาษาอังกฤษนะครับ
ยินดีค่ะ
อาจจะไม่ได้เน้นในเรื่องของ grammatical approach
ค่ะ
แต่อยากจะให้เน้นในเรื่องของ communicative approach เราเชื่อนะครับว่าถ้าเราเรียนรู้ได้มากกว่าหนึ่งภาษาเป็น
ค่ะ
bilingualism at least นะมันจะทำให้ สิ่งที่เราอยากจะให้คนเราเนี่ยคิด วิเคราะห์แยกแยะ
ค่ะ
บนพื้นฐานของข้อมูลที่หลากหลายเนี่ย ตรงนี้นะครับจะทำให้มันเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ แล้วก็เรื่องภาษาอังกฤษก็เป็นเสมือนกุญแจทองดอกหนึ่งที่จะ unlock ประตูสู่ทุกวิชานะครับในโลกใบนี้ทำให้เราสามารถก้าวทันนะครับแข่งขันเป็นโลกที่แข่งขันสูงมาก
ค่ะ
ก็อยากจะฝากไว้แล้วก็ ปีหน้าถ้ามาเจอกันอีกนะครับก็จะมาติดตามว่ามีความคืบหน้าไหมกับสิ่งที่อยากจะเสนอนะครับในฐานะประชาชนคนหนึ่งนะครับก็อยากให้เด็กไทยนั้นใช้ภาษาอังกฤษได้นะครับดีขึ้นนะครับกว่าที่เราได้เห็นทุกวันนี้นะครับ
ยินดี
ก็ขอบคุณนะครับที่ให้โอกาสมาพูดคุยวันนี้นะครับสวัสดีครับ
ยินดีค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ